สวัสดีครับผมมาพบกับผมอีกครั้งนะครับกับวิษณุไป Mentality นะฮะก็ ตัวนี้ก็ เสร็จเรื่องการทำสี เรียบร้อยแล้วนะครับ กับ ผลงาน ระดับหลักแสนเนาะ ก็ มีหลายคนแหละต้องมีความสงสัยแน่ว่า มูลค่าของไปหลักแสนเนี่ยมันมันไปได้ยังไงมันถึงยังไงนะฮะ ก็ ก่อนอื่นเนี่ยก็จะขออธิบายเกี่ยวกับเรื่อง วันนี้อธิบายเกี่ยวกับเรื่องสีก่อนนะ เดี๋ยวจะให้เห็นถึงว่า ความแตกต่างของสี ระดับไปพวกธรรมดาเกรดโรงงานจนไปถึงเกรด high-end เนี่ยมันต่างกันยังไงนะฮะ แต่ก็มาชมนะผลงานกันก่อนนะ ใน ลวดลายของไม้นะ ในตัวนี้นะตัว X-Cross นะ เอ่อตัวนี้ก็ ทำสีที่เป็นขั้นตอนการทำสีที่ค่อนข้างยากพอสมควรนะแล้วก็ต้องใช้ความละเอียดแล้วก็ ปราณีตมาก ขั้นตอนการทำสีต้องใช้เวลาถึงสามวันนะฮะสามวันก็หมายความว่า เราจะ ลงสีเนี่ย สามถึงสี่ ครั้งนะลงแล้วก็ขัด ลงแล้วก็ขัดแล้วก็จะมีการฟอส เอ่อมันจะมีการ ดึงเม็ดสีลงในเนื้อไม้ก่อนนะแล้วก็ขัด แล้วก็ดึงเม็ดสีลงไปในเนื้อไม้อีกประมาณสามรอบแล้วสุดท้ายก็ขัดแล้วก็ฟอสก็คือหยุด หยุดสีแล้วก็ให้สีมันเคลือบอยู่แค่นั้นนะเพื่อ เป็นสีที่อ่อนแล้วก็คงทนนะฮะ สีส่วนใหญ่ของไปเนี่ยที่เห็นเป็นสีอ่อนๆขาวๆแล้วขึ้นลายชุดๆสวยๆเนี่ยเอามาใช้งานจริงมันจะไม่เป็นสภาพแบบนั้นนะใช้ไปในระยะหนึ่งมันจะเข้มขึ้นนะอย่างเจ้าตัวนี้เป็นต้นนะ ตัวนี้ดำปีเลยนะก็คือ จากในรูปเนี่ยดูดีและดูสวยมากนะพอไปใช้สักพักแล้วดำนะตัวนี้ทำตัวนี้แพงนะ ตัวนี้ก็ห้าร้อย ห้าร้อย ห้าร้อยห้าสิบหรือห้าร้อยสามสิบเหรียญเนี่ยนะ ก็ ก็ทำสีมาไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะก็เป็นราคาที่ค่อนข้างสูงอยู่พอสมควรเหมือนกันนะ ก็ จะมาอธิบายเพื่อนๆให้ฟังว่าการทำสีของไปเนี่ย มีหลายคลาสหลายเกรดนะปัญหา หลักๆเลยเนี่ยของสีเนี่ย ก็คือว่าริ้วรอยนะคือรายละเอียดที่ยังทิ้งคราบเขาเรียกว่า คราบเอ่อเขาเรียกเอ่อเดี๋ยวนะ คราบ คราบ scratch ของกระดาษทรายนะก็คือขัดแล้วมันจะมีรอย scratch นะ อ่าเดี๋ยวจะให้ดูจากเจ้าตัวนี้นะ เห็นไหมฮะ ตัวนี้จะเป็นคราบรอย scratch นะของ ของกระดาษทรายนะ มันจะมีสอง สอง layer นะ อันนี้ layer นอกเขาเคลือบด้วยยูนิเทนและเป็นคราบ scratch นะฮะ แล้วก็มันจะมี ช่วง เนี่ยรอยของ ขนแมวนะ ขนแมวที่ เอ่อ ที่ grain นะฮะ ปรับเป็น manual focus ก่อนเนาะ อาจจะดูยากหน่อยนะ เพราะว่า มันต้องซูมขยายดูนะ อันนี้เป็นรอย scratch นะ ก็คือว่ามันทำมาค่อนข้างหยาบนะ หยาบ มันก็เลยเห็นเป็นรอย scratch นะ แล้วก็ความด่างของเนื้อไม้นะ ด่าง ด่าง ด่างเนี่ยส่วนใหญ่จะดูจากสีดำเนาะ สีดำเห็นไหม สีดำตรงจุดเนี้ย มันจะเป็นปืดๆนะ ก็คือว่า เขาขัด เอ่อ พูดง่ายๆคือขัดหยาบนั่นแหละ ก็คือเป็นไป ไปโรงงานที่เอ่อ มีเวลา timing ในการพิถีพิถันมันน้อยนะ ระยะเวลาการขัดเนี่ย การให้รายละเอียดมันก็เลยไม่ค่อยจะเรียบร้อยเท่าไหร่นะ ในส่วนนี้ก็ด่างนะ แต่ส่วนนี้เข้มเนาะ เนี่ยตรงนี้ขาว นะ มันจะไม่สม่ำเสมอกันนะครับ ถ้า ถ้าดูด้วยด้วยตาเนื้อเนี่ย มันก็จะ เห็นได้ชัดกว่านี้นะ คือว่า สีผิวของของของรายละเอียดทั้งหมดโดยรวมมันจะไม่ค่อยสม่ำเสมอ ก็จะมีสว่างมั่งด่างมั่ง แล้วก็ อีกอย่างหนึ่ง อันนี้มองเห็นยากนิดนึงต้องสังเกตหน่อยนะ เอ่อ มันจะเป็น layer นะ layer ของไม้ มันจะเป็นชั้น layer แบบเนี้ย ซึ่งอันนี้เป็น character ของไม้นะ ไม้มันอาจจะเป็นไม้แก่ แล้วก็ชั้นมันจะ แยกชั้นสูงเป็นชั้นไม้ สีเวลาเข้าไปมันจะไป เอ่อ เขาเรียกว่า มันจะไม่สม่ำเสมอ อันนี้เป็นผลจากเนื้อไม้ด้วยนะ เป็นผลจากเนื้อไม้ด้วย ก็ทำให้มัน มันไม่ไม่ดู ดูเขาเรียกว่า ยังไงดีอะดูไม่แพงอะซึ่งทั้งทั้งทั้งที่ไปตัวนี้ก็ประมาณ หมื่นหกพัน นะ เป็นของเฟลนะ แล้วก็ดู เห็นไหมช่วงจังหวะ ท่อตรงเนี้ย เนี่ยท่อเนี้ยมันก็แบบกระดำกระด่างนะ คือมัน สีมันไม่เสมอกันนะครับพูดง่ายๆนี่คือ มันก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับสีที่ไม่เสมอนะครับ แล้วก็ แล้วก็รอยสครชนะ แล้วก็รอยกระดำกระด่าง อันนี้อีกตัวหนึ่งก็คือเป็นคาสโตโลนะครับ ตัวนี้ ห้าร้อย ห้าสิบ ห้าร้อยสามสิบ เนี่ยประมาณนี้เนาะ เหรียญไม่รวมค่าส่งนะ เนี่ยเพื่อนๆสังเกตได้มันจะด่างเนาะ ด่าง ตัวนี้เป็นรอย grain ไม้นะฮะ grain ไม้สีดำเนี่ย มันจะด่างตรงกลางนะ อ่ะ มาจีบกันอะไรแถวนี้วะเนี่ย อ่ะ ฟังผมแล้วกันเนาะ มันก็จะด่างประมาณนี้เนาะ เห็นไหมฮะมันด่างเนาะ ประมาณนี้แล้วก็สีมันจะออกเลอะๆนั่นหมายความว่า เอ่อตรงเนี้ยสีอ่อนนะออกช้ำแดงๆนะแล้วตรงนี้ก็เป็นสีดำนะ สีมันจะเลอะๆเทอะๆนะเนาะมันจะไม่ค่อยเอ่อ มันจะไม่ค่อยมีความสมเขาเรียก ดูแล้วสบายตานะนะมันไม่เกี่ยวกับลายไม้นะอันนี้คือเกี่ยวที่การลงสี เนี่ยในส่วนนี้ก็จะดูด่างๆหน่อยนะ ถ้าดูตาเนื้อนี่จะเห็นมากนะแล้วก็ คุณภาพสีของเขาเนี่ยเวลาใช้ไปเนี่ย ตรงเนี้ยจะลอกนะก็จะอ่อนตรงนี้ก็จะเข้มเพราะว่าเราเราจับจับอย่างนี้เป็นหลักนะ ก็เป็นสีที่ ทำมา Castello นี่เป็นแบรนด์ที่ขายค่อนข้างแพงนะแล้วก็สี ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ คือใช้ใช้ไปสีมันจะจืดนะถ้าใครมี Castello ที่ใช้อยู่เนี่ย จะตัวเป็น ตัวเป็นครึ่งแสนห้าหมื่นกว่าก็เป็นนะฮะเพราะว่ามันเป็นการทำสีของเขาเขาได้แค่นี้นะเพราะว่าเขา เป็นไปโรงงานตัวเป็นแสนก็มีนะ Castello แต่ว่าไม่ตัวนั้นไม่เคยจับแต่ตัวประมาณสัก ห้าหกหมื่นนะเคยดูงานมาแล้วมันก็ มันลอกนะมันลอกสีมันลอก แล้วก็มาอีกตัวหนึ่งนี่คือไปของวิษณุนะฮะ วิษณุนี่เป็นไปที่ ใช้เขาเรียกว่าอย่างสมบุกสมบันนะเนาะ ก็จับถือตลอดสังเกตดูว่า ลายของมันก็ยัง ไม่ซีดนะไม่ซีดนะก็ยังมีดีเทลของมันอยู่ตามปกตินะ นะ ประมาณนี้ อันนี้คือ detail ของเขานะ แต่ก็ เวลาผมทำเนี่ย ตอนนั้นนะผมยัง นี่ก็ตัวไม่ไม่นานมานะยังไม่ได้เทคนิคพิเศษว่ายัง ยังไม่ถูกใจตัวเองก็คือว่า ในส่วนของ layer เนื้อไม้ที่มันอม มิติของสีเข้าไปเนี่ยสามสี่สีเนี่ย มันยังมีความเขาเรียกว่า ความอม อมเป็นเขาเรียก พูดว่าไงดีนะ มันยังเป็นเป็นด่างอยู่อะมันจะไม่ยังไม่สม่ำเสมอนะเนาะเห็นไหม มันยังไม่สม่ำเสมอตรงเนี้ย อันนี้ไม่เกี่ยวกับขัดแล้วนะอันนี้เกี่ยวกับกับ กับสีการลงสีและเนื้อไม้ด้วยนะ แต่เนี้ยก็ยัง แก้ปัญหาไม่ได้นะยังหาวิธี ไม่ได้นะ พอ หลังจากนั้นเนี่ยผมคิดค้นใหม่เป็นการ ใช้น้ำมันหลายส่วนนะที่เกี่ยวกับดูดสีลงไปแล้วก็หยุดสีด้วยนะ มันจึงทำให้เกิดความสม่ำเสมอได้ดีเป็นตัวนี้นะฮะ เป็นเจ้าตัวนี้นะ สังเกตตัวนี้ดู มันจะ เรียบ สีมันจะเรียบ ไปหมดเลยนะเรียบไปหมดเลยไม่มี จุดด่างเนี่ย เห็นน้อยมากนะจุดด่างเนี่ยน้อยมาก แทบจะไม่มีเลยนะ แล้วก็จุดที่ค่อนข้างยากที่สุดในการทำก็คือช่วงขอบเนี่ยนะ ช่วงขอบเนี่ยขัดยากมากถ้าคือขัดแล้วมือไม่นิ่งเนี่ยจังหวะขัดเนี่ย มันจะเป็นมันจะด่างช่วงประมาณอย่างเงี้ย เนี่ยตรงปลายๆเนี่ยแต่ผมทิ้งไว้เพื่อเป็นดึง layer นะ ตรงเนี้ยสีมันจะไม่สม่ำเสมอ grain ที่มันวิ่งอะเนาะ เนี่ย grain ตัวเนี้ยฮะที่วิ่งขึ้นไปเนี่ยเป็นลาย grain เนี่ยมันจะมีรอยด่างเนี่ยถ้าใกล้ๆตรงเนี้ยจะขัดยากมันจะออกด่างบางๆเนี่ยเห็นไหมเป็นคลื่นเนี่ยนิดๆตรงเนี้ย อันนี้ก็ถือว่าน้อยมากนะครับสำหรับสำหรับการสังเกตเห็นกับ ไปที่มี รูปผิวที่ขัดยากนะ ด้านในตรงนี้นะ ลองเช็คได้เลยนะครับไปที่มีราคาสูงๆเนี่ยไอ้ตรงนี้จะมีปัญหามันจะดำมันจะขัดไม่ถึงนะแล้วก็จะด่างขัดแล้วก็จะด่างนะ ก็สังเกตดูนะผิวทั้งหมดเนี่ยมัน สีมันลงมาดีมากนะมันมันเรียบอะมันดูสม่ำเสมอเนาะ แล้วก็ ลายเกรนไม้ด้วยนะเพราะว่าการที่จะลงให้สีสม่ำเสมอเนื้อไม้มีประเด็นสำคัญนะสำคัญมากนะ อันนี้และสังเกตจะไม่มี layer เลยฮะ layer ขึ้นไม้ตรงนี้ไม่มีเลย นะ งานเขาจะค่อนข้าง เนียบมากนะละเอียดนะ เห็นไหม ให้ดูกันนะ ดูรอบตัวเลยนะอันนี้จะสีลายมันจะชูดขึ้นดีมากนะ นะ ก็คือพื้นผิวทั้งหมดเนี่ยใช้เวลาขัดนานมากนะก็ต้องค่อยๆ ขัดกันไปเรื่อยๆค่อยๆเก็บค่อยๆ stop สีค่อยๆเดินสีนะ มันถึงว่าเป็นขั้นตอนการทำงานที่มันแตกต่างกับ กับไปทั่วๆไปคือแค่กระบวนการทำสีหนึ่ง หนึ่งกระบวนการเนี่ยฮะใช้เวลาสาม ถึงสี่วัน <coughs> สามถึงสี่วันในการทำสีนะครับซึ่งต่างจากไปพวกไปโรงงาน ทำสีก็ สองถึงสาม ชั่วโมงก็เสร็จแล้วนะมันถึงเป็นคลอสแล้วก็ต้องใช้ฝีมือด้วยความใจเย็นด้วยความละเอียดด้วยนะ ก็เป็นอีก เอ่อ part หนึ่งนะ story หนึ่งของไปหลักแสนว่าเอ่อทำไมมันถึง ถึงมีมูลค่าสูงแล้วก็แตกต่างจากไปทั่วไปนะอันนี้เจาะจงให้เฉพาะงานสีนะก็ บอกเพื่อนๆแล้วว่า สีมันจะด่างนะหนึ่งสีมันจะด่าง แล้วก็ไม่สม่ำเสมอ สองก็คือรอย scratch รอยขัดนะ แล้วก็เนื้อของสีเนี่ยมันจะด่างจะขาวแล้วก็สุดท้ายเลยคือ ถ้าใช้ไปในระยะยาวเนี่ยสีมันจะ ลอกนะก็คือจะสีจะอ่อนซีดลงหรือหายไปนะแต่สำหรับวิษณุอันนี้รับรองว่าไม่มีไม่มีเขาเรียกว่า ไม่มีอ่อนแต่มีแต่แต่มีมีแต่จะเข้มขึ้นนะมีแต่จะเข้มขึ้นแต่ว่ามากน้อยก็อยู่ที่เหงื่อและการดูแลรักษาอีกทีหนึ่งนะแล้วก็ วิษณุเป็นการทำไป การทำสีโดยเทคนิคพิเศษพิเศษจริงๆนะครับโดยที่ไม่ใช้แลกเกอร์เลยแล้วสามารถคงนะ คงความเป็นสีของมันได้สูงนะ อันนี้คือคงความเป็นสีของมันได้สูงอันนี้คือใช้ ใช้แบบว่าติดตัวเลยนะมันก็ยังมี layer ของไม้อยู่นะอันนี้ใช้แบบขี้มือเลยแหละ แล้วก็ไม่ค่อยได้รักษาด้วยนะแต่อันนี้เป็น grain one นะ เป็น grain one อันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่ง อันนี้จะเป็น จะเป็นไปเก่าเนาะที่ไม่ได้ทำสีเนื้อไม้มันจะเป็นดำเมี่ยมไปหมดเลยนะจะดำเมี่ยมไปหมดเลยก็คือไม่ได้ พูดง่ายๆคือขัดแล้วก็ปล่อยให้เป็นสีเนื้อไม้ไม่ได้ take layer ของสีมันก็จะดำเป็นแบบนี้ นะ ส่วนตรงนี้เป็นคาสเตโลเนาะ ก็ใช้ใช้ไปเดี๋ยวมันจะลอก <laughs> ผมคิดว่าเดี๋ยวถ้ามีจังหวะอาจจะต้องทำสีใหม่นะมันจะลอกมันจะจืดอะสีมันจะจืดนะ ก็ เป็นข้อมูลอีกข้อมูลหนึ่งนะฮะเพราะว่า ตอนนี้วิษณุ เอ่อเขาเรียกว่าสุดในทุกมิติแล้วนะแต่ก่อนยัง เอ่อไม่กล้าตั้งราคาถึงขนาดนี้เพราะว่าเอ่อเรารู้ตัวเราว่า มันยังไม่ถึงนะยังไม่ถึงนะตอนนี้มันถึงพร้อมหมดทุกอย่างแล้วแต่จริงๆว่า เอ่อ ไปของผมเนี่ยมัน มันสมควรเป็นแสนไปตั้งนานแล้วนะเนื่องด้วยจากว่า นวัตกรรมนะ รูปทรงนะรสชาติ ถึงแม้ว่ามันจะค่อนข้างเฉพาะทางหน่อยนะเฉพาะทางก็คือว่า เป็นไปที่เหมาะสำหรับสูบยา non aromatic นะแล้วก็ เฉพาะทางเกี่ยวกับให้รสชาติได้หลากหลายนะเป็นมิติรสชาติที่กว้างขึ้นมาเป็นระเบียบขึ้น detect ได้มากขึ้นพูดง่ายคือ เป็นระบบไปที่ขุดรายละเอียดของใบยาได้ดีมากนะ เท่านี้ก็ story มันก็แน่นมากพอละก็ ก็หลอกแค่เพียงชื่อเสียงแต่ตอนนี้ผมคิดว่าไม่หลอกผมตั้งไปเลยดีกว่าเพราะว่าณปัจจุบันนี้งานของวิษณุก็สตาร์ทที่ สองหมื่นห้าพัน แล้วนะฮะจนถึงประมาณ แปดหมื่น กว่าบาท แต่ตัวนี้คือเป็นตัว top top ก็คือ top จริงๆ top จริงๆก็คือว่า มันต้องเลือกไม้แล้วเลือกมาทำนะพอทำแล้วถึงจะตั้งราคาได้ตัวนี้เป็นแค่ ไม้ เกรดเกรดสองของไมโม่นะครับมันไม่ต่างกับเกรดหนึ่งเลยต่างแค่นิดเดียวคือ shape ทางด้านบนเนี่ยมันไม่ symmetry กันเท่านั้นเองนะมันก็เลยตกเป็นเกรดสองแต่ว่าเกรดสองตัวนี้เป็นสองที่ผมคัดมานะมันก็คือ แล้วก็ทำสี ออกมาแล้วดีก็คือว่าไม่เป็นคลื่นนะครับ คือเนื้อไม้มันแน่นทั้งหมดเลย การทำสีแบบนี้ได้เนี่ยมันมันไม่เสมอไปว่าคุณจะใช้เกณฑ์วันมาแล้วทำแล้วมันจะเป็นอย่างนี้นะ มัน <laughs> มันก็วัดดวงนะครับ มันก็วัดดวง มันหมายความว่าถ้าทำแล้วมันออกมาแบบนี้ได้ มันก็สมแก่ราคานะ เพราะว่า งานของผมสามารถไปตั้งเนาะหรือเทียบทาง ทาง ทาง physical นะ ก็คือ ทางอะไรที่มันจับต้องได้ ไม่ใช่ว่าจะเป็นการตั้งราคาแบบว่า เขาเรียกว่าเอา story มาขายอย่างเดียวนะ เพราะว่า story ผมก็มีเกี่ยวกับเรื่องรสชาติ ซึ่ง story นั้นนะเป็น story ที่ ที่เป็นจริงนะครับ เป็นจริงหมายความว่า ลูกค้าเอาไปรับรู้ได้ รับรสได้ว่าไปของผมมาต่างกับราคาไป ตลาดทั่วๆไปอย่างสิ้นเชิงนะ ในเกี่ยวกับเรื่องรายละเอียดและรสชาตินะ มันก็จะเป็นอย่างนั้นเขาถึง ให้ให้ค่าให้มูลค่าของมันนะ อันนั้นในเรื่องรสชาติ ส่วน ในเรื่องผิวภายนอกนะ รูปทรงก็เป็นเอกลักษณ์ที่ เขาเรียกว่าไม่มี ไม่มีช่างคนไหนที่ทำได้เป็นสไตล์นี้นะครับ แล้วก็ เรียบเนียนขนาดนี้คือ ผมอาศัย ศิลปะ ของไทยนะเป็นหลักก็คือความโค้งแบบนี้ฝรั่งทำไม่ได้นะครับ ความโค้งอย่างผิวไหว นะแล้วก็การขึ้นแบบอย่าง symmetry นะสมส่วน take balance ได้ดีนะกับ กับเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าวิธีการทำงานของ ช่างเดนมาร์กที่เขาให้มูลค่ากันนะคือความเรียบ เรียบและและเนียบนะและเนียบประมาณนี้ มันก็เป็นหลาย ๆ อย่างที่รวมๆกันแล้ว มันจะถึงหลักแสนประมาณนี้ครับ แล้วก็ ไปหลักแสนขายได้นะครับ ไม่ใช่ว่าขายไม่ได้ ผมดูไปมาประมาณสัก สี่ปีแล้วไปหลักแสนขายได้เป็นสิบตัวนะครับ ในระยะเวลาที่ผ่านมานะขายได้นะมีคนซื้อนะครับ ไม่ใช่ว่าเขาจะบ้าตั้งราคามาแล้ว ไม่มีคนซื้อนะมีนะ แล้วมันก็มีมูลค่าในตัวมัน แล้วมันก็มีเหตุผลของมันที่จับต้องได้นะ ไม่ใช่แบบว่า งานพระเครื่องที่อาศัยศรัทธาอย่างเดียว หรือว่า วงการปั่นหรือเล่นกันเงี้ย อันนั้นก็คือเป็นมูลค่าของของพระเครื่อง ไปเนี่ยมันไม่ใช่ว่าแบรนด์ดังหรือว่า <coughs> มูลค่าเก่าหรือว่ามี story แล้วจะแพงมันมีอย่างอื่นมากกว่านั้นที่เราจับต้องได้ แต่เพียงแต่ว่า เรา เข้าไปศึกษามันหรือเปล่านะฮะไม่ใช่ว่าเราตั้งหน้าตั้งตาสงสัยแล้วไม่ได้ศึกษาว่าเอ้าทำไมมันแสนทำไมมันแสนนะแล้วก็ ไปหาว่ามันบ้าบอนะไม้ก้อนหนึ่งหลักหลักแสนเป็นไปได้ยังไงเนาะก็ถ้าอยากรู้ต้องศึกษานะก็อันเนี้ยผมศึกษามาแล้วเดี๋ยว คลิปถัดไปเดี๋ยวผมจะอธิบายทั้งหมดเลยนะเกี่ยวกับว่าไปหลักแสนมันมีอะไรในมันในนั้นบ้าง และมันแพงถึงขนาดนั้นได้อย่างไรนะครับก็ วันนี้มาโชว์ใน part เรื่องสีอย่างเดียวนะ เพราะมันค่อนข้างละเอียดแล้วก็ต้องจัดแสงนะ ต้องให้เพื่อนๆดูว่า เออ มันด่าง มันด่างเป็นยังไงเนาะ อาการเป็นเส้น เป็นคลื่นอะไรเป็นยังไง อันนี้กล้องก็ไม่ค่อยดีนะ มันก็ แต่ถ้ามาดูตัวจริงก็จะค่อนข้างเห็นนะ หรือว่าเพื่อนๆไปสังเกตนะ ไปตามร้านตามอะไรไปดูเถอะ อย่างน้อยคือต้องเห็นสีด่างแน่นอนนะ คือมันไม่สม่ำเสมอกันแบบนี้ หาแทบจะไม่ได้เลยนะ พูดง่ายๆคือมีไม่กี่ตัวบนโลกแล้วที่เขาทำได้นะ เพราะว่ามันต้องใช้เวลามาก และมูลค่ามันสูงนะ การที่จะทำแบบนี้ต้องเลือกไม้ เลือกแบบ เลือกแบรนด์ ถึงจะมานั่งเสียเวลาทำนะ ประมาณนั้น โอเค วันนี้ก็สมแก่เวลาแล้วนะครับ กับงานสีของตัวเจ้าตัว X-Cross นะฮะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามผลงานนะครับ และกับคุณลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้คิววิษณุไปปี เจ็ดสอง แล้วนะครับ เดือนสองเนาะ ก็ เจ็ดสอง เดือนสอง สตาร์ทที่ สองหมื่นห้าพัน นะครับ จนไปถึงแสนนั่นแหละเนาะ ก็เดี๋ยวใครสนใจก็เข้ามาทักทายกันนะฮะ โอเค วันนี้ก็สมกับเวลา ผมก็ขอลากันไปก่อน แล้วพบกับผมในในโอกาสหน้ากับวิษณุไป Mentality วันนี้ขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ